สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ผมก็จะมาอธิบายหม้อแปลงตัวนี้ให้ดู ให้ฟัง ว่าเราจะเช็คยังไง ไอ้ตัวนี้เป็นหม้อแปลงตลาด ของไอ้รุ่น 4199 4099 หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าจิตเข้าใจว่าหม้อแปลงตัวนี้ เราจะมีการแก้ไขปรับปรุงมีการดัดแปลง อะไรได้บ้าง ก็คือเดิมทีหม้อแปลงตัวนี้ ให้เราเช็คอย่างนี้เลย ปรับมิเตอร์มา ตัวนี้ ไอตัวใช้เสียงเนี่ย ลองเอา นี่มันจะมีเสียง ให้เราจับนี้ก่อนเลยจับสายดำมาดูสายแดง นี่ดัง สายแดงสาย2ดัง สายแดงสาย3ดัง มาดูสายนี้ไม่ดังแสดงว่าเป็นคนละเส้น ก็แสดงว่าสายนี้คือชุดที่1ก็คือชุดไฟเข้า อันนี้เราจะมาดูชุดที่2จับดูชุดที่2ชุดนี้ดัง ชุดนี้ไม่ดังก็แสดงว่าอันนี้เป็นชุดที่2เราก็จัดโซนไปเลยชุดที่1ชุดที่2และชุดที่3เนี่ย ดำเหลืองเนี่ย มาเช็คดู นี่ดำเหลืองดัง อันนี้ไอ้ดำเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสายไฟออกนี่ ตัวนี้ คู่กับนี่เพราะเป็นสายเส้นเดียวกัน นี่ สายเส้นเดียวกัน นี่เป็นเส้นเดียวกัน หรือว่าถ้า จะเอาแบบง่ายกว่านี้ เดี๋ยวผมมีวิธีเช็คอีกแบบหนึ่งให้ง่ายกว่านี้ แบบง่ายก็คือผมก็จะใช้แบบช็อตเอา นี่ผมก็จะใช้ไฟ3โวลต์ช็อตเอา 3.7 โวลต์ตัวนี้ นี่ ให้ดู เวลาผมช็อต เนี่ย เวลาผมสายช็อตกันปั๊บเข็มมันก็จะขึ้นนี่ ผมก็จะคีบนี้ก่อนเลย คีบสายดำ มาช็อตสายแดง นี่ คราวนี้ เราอยากรู้ว่าไฟแรงไม่แรงให้เราจับฝั่ง สายดำเหลืองนี่ไว้แล้วเราก็ช็อตฝั่งนี้เบาๆ อย่าไปจี้นาน นี่ ถือว่าไฟแรง คือเวลาเราช็อตอ่ะมันจะเหมือนกับไฟหัวเทียนอ่ะถ้าเราจับไปไงมันก็จะสะกิดเรา แต่ถ้าเราไปใช้โวลต์สูงมากมันก็จะช็อตแรงนั่น เนี่ย เราเห็นว่าชุดไหนมันชุดเดียวกันเราก็แยกออกมา นี่ก็คือชุดนี้เป็นชุดไฟเข้า ไอ้ชุดไฟเข้าเนี่ยสายดำเนี่ยมันจะจับรวบ3เส้น แล้วก็พันมาในทิศทางเดียวกัน พอพันเสร็จออกเสร็จปั๊บตามรอบที่ต้องการมันก็จะมาแยกออกเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ทั้ง3เส้นก็จะเรียงกันอย่างเงี้ย ก็จะเป็น3เฟส ถ้ากรณีเราอยากจะ เหมือนหม้อทั่วไปที่พานทำใช้กันเฟสเดียว นี่เราเอาไอ้3เฟสเนี่ย3เส้นเนี่ยรวมกันเป็นเส้นเดียว ก็เท่ากับเข้า1ออก1และอันนี้ก็เป็นขดทิก ไอ้นี้ก็จะเป็นขดไฟออก ขดทิกบางคนยังไม่เข้าใจว่าขดทิกคืออะไร คือขดสร้างความถี่แหละ เพราะว่า ไอ้หม้อตัวนี้มันไม่ได้มีวงจรได ไอ้ที่เข้าใจว่าเป็นวงจรไดเนี่ยตามที่จริงมันไม่ใช่วงจรได เพราะว่าวงจรนี้มันไม่ได้สร้างความถี่ในตัวมันเอง วงจรนี้เป็นเพียงแค่ว่าเป็นการจัดเอา อุปกรณ์มาใส่ในแผง เพื่อให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นการจัด รูปแบบมันเฉยๆ อย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ย เราจะขนานทรานซิสเตอร์อย่างนี้ก็ได้ แต่ตามที่จริงการขนานทรานซิสเตอร์อย่างเงี้ย พูดถึงว่ามันโอเคขึ้นไหม ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ ไอสิ่งที่จะโอเคก็คือเนี่ย R เนี่ย R ไฟบวกไฟลบเนี่ย แล้วก็ R ไบอัพตัวเนี้ย การจูนความถี่พวกนี้ ปรับค่าพวกนี้จะโอเคกว่า เดี๋ยวผมจะลองมาต่อไอ้แบบ ให้ดูว่าเวลาต่อเขาต่อยังไง แต่ละเฟสแต่ละเฟสเขาจะแยกยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน เนี่ยตัวนี้ทรานซิสเตอร์เป็นชนิด PNP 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 ทั้ง3ตัวผมก็จะต่อให้ดูทั้ง3เฟสว่าเขาจะต่อยังไง สายที่1ที่2ที่3เนี่ยเราก็จิ้มเข้าไปเลยเนี่ยเข้าขา E ไปเนี่ย ปัดกีเข้าขา E ไป ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า เข้าขา E 1เส้นที่2ก็เข้าขา E 2ก็คือเนี่ย หลายๆคนยังไม่เข้าจิตเข้าใจเรื่องตัว3เฟส แต่ไอตัว3เฟส flyback ไอตัว3เฟส CT จะไม่เหมือนกันนะ เพราะไอตัว3เฟส flyback เนี่ย มันจะไปในทิศทางเดียวกันแต่ไอ CT มันจะมี ตัวที่ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ เขาเรียกมันจะมี center tap มันจะไม่เหมือนหม้อ flyback มันจะคนละแบบกันเลย ก็คือหม้อ flyback เนี่ย มันจะไม่มี center หรือว่ามันจะไม่มีจุด CT นี่ สายแดงก็จะมาเข้าที่ขา E ของทรานซิสเตอร์ทุกตัว แล้วขา C ก็จะเป็น อย่างเช่นตัวเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบตัว เดิมมันก็จะเป็น2955 2955 ขา C ก็จะกินไฟลบถ้าเป็น3055 ขา C ก็จะกินไฟบวก ในเมื่อขา C กินไฟบวกที่เหลือ จุดเริ่มต้นจะต้องกินไฟอะไร ถ้าขา C กินไฟบวกจุดเริ่มต้นสายดำจะต้องกินไฟลบ ถ้าขา C กินไฟลบจุดเริ่มต้นขาดำจะต้องกินไฟบวกนั่นแหละมีแค่นี้ง่ายๆเดี๋ยวผมจะ เอาไอ้ตัว วงจรไดตัวนี้ต่อให้ดู ไอ้นี่วงจรได square wave หรือว่า ไอ้ไฟกระพริบที่เรียกกัน แล้วคราวนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าจะใช้สองฝั่งเลยมันจะทำให้มันลัดวงจรมันช็อตได้เพราะอะไร เพราะหม้อมันเป็นฝั่งเดียวแล้วไดมันเป็นสองฝั่งเราจะไปใส่ สองฝั่งเหมือนใน ตัว CT มันก็ไม่ได้นั่นแหละ ดังนั้นผมก็จะขนานขา B ก่อน ขา B ของแต่ทุกไดก็จะรวมมาที่เดียวกัน เพื่ออะไรเพื่อจะเอามารับสัญญาณ สร้างความถี่สัญญาณใน ของไอ้ตัววงจรได โยงมาหากัน ทั้งสามตัวก็จะโยงมาหากัน บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใช้ทรานซิสเตอร์น้อยอย่าง มันไม่จำเป็นว่าจะใช้ทรานซิสเตอร์น้อยทรานซิสเตอร์มาก ก็คือ ไอ้ตัวที่ผมทำให้ดูเนี่ย มันไม่ใช่ตัวที่ผมใช้งาน และการที่ผมจะใช้ทรานซิสเตอร์น้อยหรือทรานซิสเตอร์มากมันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก นั่นแหละ ผมจะเอาข้างซ้ายเอาข้างขวา เอาข้างขวามาใช้งานหรือว่าข้างซ้ายก็ได้ก็คือข้างใดข้างหนึ่งสามารถมาใช้งานได้ ใช้ข้างเดียว แล้วไอ้ตัวนี้ไฟบวกใช่ไหมไฟบวกแล้วก็เอาไฟบวกมาฝากเลย เพราะอะไรเพราะขา E มันกินไฟบวกไอ้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันเป็นชนิด P เป็นชนิด P ขา C กินไฟลบขา E กินไฟบวกผมก็เอาไฟบวกมาฝากกับไอ้ตัวสายดำ พอไฟบวกมาฝากกับตัวสายดำปั๊บนี่ เดี๋ยวหาคีมก่อน คีมหนีบนี่ ตัวนี้ไฟบวก แล้วไฟลบผมจะไปไหนไฟลบผมจะมาฝากที่ขา C ฝากขา C ตัวไหนก็ได้เพราะว่าขา C มันลงโครงอยู่แล้วผมฝากไว้ตัวเดียวมันก็วิ่งหากันหมดแล้ว พอหัวแรงมัน บัดกรีไม่ค่อยดีแล้วก็เอาฝอยขัดหม้อเนี่ยมาทำความสะอาด บางท่านก็จิ้มตะบี้ตะบันจิ้มอย่างเดียว ตอนนี้เครื่องก็จะทำงานแล้วนะเดี๋ยวผม ป้อนไฟลบเข้าวงจรได นี่ป้อนไฟลบเข้าวงจรไดเครื่องทำงานนะ เดี๋ยวจับดีๆ เครื่องทำงาน ขอเครื่องทำงานนะเดี๋ยวผมจะลอง เอาหลอดมาถ่วงดูว่าเป็นยังไง อันนี้กรณีเอาไฟแบ็กมาทำเป็น ไฟกระพริบ แบบง่ายๆ ใช้ ซีกเดียว แต่ถ้ากรณีเราอยากจะให้มันสมบูรณ์ นี่ แค่นี้เอง ถ้าเราเข้าใจหลับหูหลับตาต่ออย่างไรมันก็ได้ใช้ไงมันก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาแคมมิเตอร์ มาคีบดูว่า มันจะ ได้อยู่ประมาณกี่แอมป์ แต่คงไม่กี่แอมป์หรอกเพราะว่าทรานซิสเตอร์มันแค่3ตัว ไม่ถึงแอมป์ นี่ 0.21 มิลลิแอมป์ แค่นี้เอง ไม่ใช่ น่าจะอ่านเป็นมิลลิแอมป์แหละก็คือไม่ถึงแอมป์ อันนี้ดูว่าทรานซิสเตอร์ร้อนทรานซิสเตอร์ไม่ร้อน เพราะอะไร เพราะ zinc ตัวนี้มันหนา มันใหญ่ มันทำให้การระบายความร้อนมันได้ดี มันก็เลยทำให้มันไม่เกิดความร้อนนั่นแหละ อันนี้ บางท่านอาจจะสงสัยว่าอ่ะอันนี้ต่อเป็นแบบไฟกระพริบ ถ้าจะต่อเป็นแบบ flyback จะทำยังไง ถ้าจะต่อเป็นแบบ flyback ก็ง่าย อันนี้ผมต่อข้างขวา เดี๋ยวผมจะต่อข้างซ้ายให้ดูว่ามันจะใช้งานได้เหมือนกันไหม ก็คือเอาข้างใดข้างหนึ่งต่อ มันก็ใช้งานได้ แต่อย่าไปต่อควบกัน เพราะว่าต่อควบกันปั๊บ ข้างซ้ายกับข้างขวาเฟสมันจะชนกัน แล้วมันก็จะทำให้มันลัดวงจร นี่ เหมือนเดิม ผมจะเอาข้างซ้ายหรือเอาข้างขวาต่อมันก็ใช้งานได้เหมือนเดิม อันนี้แค่กรณีว่าทรานซิสเตอร์ข้างละ ตัวนะ ถ้าอย่างของเดิมมันทรานซิสเตอร์ข้างละ3ตัว มันก็จะทำให้มันจ่ายไฟสูงกว่านี้อีก ทำให้จ่ายไฟแรงกว่านี้อีก เพราะอะไร เพราะทรานซิสเตอร์มีกำลังขับมาก หรือว่าถ้ากรณีเรารวบสายทำเป็น ขนานทรานซิสเตอร์3ตัว มันโอเคไหม มันก็เหมือนเดิม นั่นแหละ แต่ไอตัว รวบมา มันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง ก็คือมันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ถ้าอย่างเรา ดูด้วยตาเปล่าเราก็จะไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเรามีเครื่อง scope เช็คอ่ะ มันถึงค่อยจะเห็นความแตกต่างมัน แต่ถ้าเราไม่มีเครื่อง scope เช็คอ่ะ มันไม่เห็นความแตกต่างหรอก อันนี้บางคนบอกว่าทำไมเสียงมันดัง ออกวีดๆอย่างเงี้ย ก็คือไอ้ตัวเนี้ย ผมไม่ได้ตั้ง ไอ้ตัวจูนความถี่ เดี๋ยวจูนความถี่กัน ตัวจูนความถี่ แล้วจะจูนความถี่ผ่าน VR ไอ้จุดง่ายของไอ้ตัว ไฟกระพริบก็คือ ความถี่ก็ปรับแต่งอยู่ที่ VR แต่ถ้า สำหรับท่านที่เชี่ยวชาญแล้วจะไฟกระพริบหรือไฟ black มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่ไฟกระพริบ ถ้าเป็นหม้อ CT จริงๆ มันจะทำให้รูปคลื่นมันไม่เหมือนกันกับไฟ black ก็คือความสมบูรณ์ของมัน มันจะสมบูรณ์กว่า เพราะอะไร เพราะไอ้จุดไฟออกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ไดโอดช่วยมัน แต่ถ้าเป็นไฟ black เราต้องใช้ไดโอดช่วยมันข้างหนึ่งเพราะอะไร เพราะสายทั้งสองฝั่งมันจะเป็นไฟมากไฟน้อยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น CT มันก็จะเป็นไฟข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสายดิน หรือว่าจะ เรียกง่ายๆข้างหนึ่งจะเป็นลายข้างหนึ่งจะเป็นนิวตัน แต่ไอตัวนี้ผมมองดูผมว่ามันจะเป็นข้างหนึ่งจะเป็นลายข้างหนึ่งจะเป็นนิวตันอยู่เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูให้อันนี้เอาไขควงวัดไฟจิ้มดูให้ว่ามันจะเป็น ว่าข้างไหนเป็นสายไฟข้างไหน สายดิน นี่สายดำเป็นสายดิน สายเหลืองเป็นสายไฟ นี่เห็นไหม เดี๋ยว อาจจะมองไม่ชัด นี่ เห็นไหมในหลอดมันจะเห็นสีแดงๆอยู่ แต่พอมาฝั่งนี้ปั๊บไม่มี นี่ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นไฟแบ็กทั้งสองฝั่งไอ้ฝั่งนี้จะเป็นไฟมากไอ้ฝั่งนี้จะเป็นไฟน้อย ดังนั้นฝั่งนี้เราก็จะปล่อยออกไปโดยตรง อีกฝั่งนี้เราก็จะใส่ไดโอด แล้วไดโอดก็จะหัน ฝั่งที่มีขีดขาวเข้ามาหาไอ้สาย เพื่อที่จะให้ มันออกไปเป็นไฟลบ นั่นแหละ มันก็จะได้มีไฟข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีไฟแค่นั้นเองหลักการง่ายๆ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ พอดีช่วงนี้กำลัง คิด พิจารณาลายวงจรใหม่ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา ในการลงคลิปยังไงก็ประทานอภัย ยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ